สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่าสอง พักอยู่กับพี่สาว แล้วก็พี่เขย ซึ่งสองนั้น อยากมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพกับพี่สาว ด้วยความที่สอง อยากมีรายได้ช่วยพ่อกับแม่ทางบ้าน เพื่อส่งให้พ่อกับแม่ ได้อยู่กินที่บ้าน อย่างมีอยู่มีกินสุขสบาย สองยังไม่มีสามีค่ะ ในช่วงระหว่างที่สองได้อยู่ที่บ้าน อยู่กับครอบครัวพ่อกับแม่ของตัวเอง สองก็เห็นความทุกข์ยากลำบากของพ่อกับแม่มาโดยตลอด บางวันสองก็เห็นพ่อกับแม่ จ้ำปลาร้าแจ่วบอง แทบทุกมื้อเลยค่ะ ซึ่งมีผักเป็นกับแกล้ม อาหารอื่นๆก็แทบจะไม่มีเลย เพราะความขาดแคลนในเรื่องของเงินทองนั่นเอง สองจึงเข้าใจและรู้สึกสงสารพ่อกับแม่มาก จึงนึกอยากจะมาทำงานเพื่อหารายได้เพิ่มเติม เมื่อเห็นความลำบากที่สอง ได้อยู่กินกับพ่อแม่มาโดยตลอด แม่บอกกับสองว่า พี่สาวของสองทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ถ้าสองจะขึ้นไปอยู่กับพี่สาว มันก็จะเป็นเรื่องดีเลย พ่อกับแม่ของสองมีความคิดเห็นตรงกันทั้งคู่ และเห็นด้วยกับสอง ที่สองนั้นอยากจะไปทำงานกับพี่สาวที่กรุงเทพ จึงไม่มีเรื่องอะไรที่พ่อกับแม่จะต้องเป็นห่วง เพราะที่สองจะไปอยู่นั่น ก็คือพี่สาวแท้ๆของสองนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่สาวแท้ๆของสองอยู่กับพี่เขย ซึ่งพี่สาวและก็พี่เขยก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบหนักกับครอบครัวของตัวเองอยู่แล้ว ทั้งหนี้สินที่พี่สาวได้กู้ยืมมา เพื่อมาทำทุนให้กับตัวเอง กว่าจะประคองชีวิตตัวเองอยู่ที่กรุงเทพได้ เพื่อประคับประคองให้ชีวิตครอบครัวของตัวเองอยู่ได้ พี่สาวกับพี่เขยก็ทนลำบากทำงานอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะหนักเบาเอาสู้ พี่สาวกับพี่เขยก็ไม่เคยท้อ ถอยเลยค่ะ มาถึงวันที่สองได้ออกเดินทางไปหาพี่สาวกับพี่เขย อยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งมีที่พักไว้รอสองอยู่แล้ว สองเดินทางไปหาพี่สาว โดยเดินทางตอนกลางคืน ใช้เวลา แปด ชั่วโมงในการเดินทาง กว่าจะถึงพี่สาวก็เช้าพอดีค่ะ เมื่อสองต่อรถเข้าไปที่พักของพี่สาว สองก็เห็นพี่สาวกับพี่เขย กำลังนั่งกินข้าวอยู่ ทั้งสองคนนั่งทานข้าว รู้สึกว่าเหมือนทั้งสองคนกำลังจะเตรียมตัวไปทำงาน สวัสดีค่ะ พี่สาว อ้าว สอง สวัสดีจ้ะ สอง มาคนเดียวเหรอ เสียงพี่เขยถามสอง ด้วยหน้าตาที่รู้สึกดีใจและตื่นเต้นในที่สุด ทั้งสองคน ทำท่าดูหน้าตาดีอกดีใจยิ้มให้กับสอง จ้ะพี่ สองมาคนเดียวจ้ะ มาเร็วสิ มากินข้าวกับพี่ พี่กับพี่สาวกำลังกินพอดีเลย จ้ะพี่ เมื่อสองได้ยินเสียงพี่เขยตัวเองชวนกินข้าวด้วยกันในขณะนั้น จ้ะพี่ แต่สองยังไม่หิวเลย สอง กินอะไรนิดๆหน่อยๆในระหว่างทางนะจ๊ะ ยังรู้สึกอิ่มอยู่เลย เมื่อสองตอบปฏิเสธพี่เขยกับพี่สาว ก็ทำให้พี่เขยกับพี่สาวพยักหน้าเบาๆ และยิ้มตอบ ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ทั้งสองคนก็นั่งทานข้าวไปเรื่อยๆ สองเองก็วางกระเป๋า ตรงที่โต๊ะหน้าห้องของพี่สาว สองนั่งมองดูพี่เขยกับพี่สาวทานข้าวด้วยกัน ทั้งสองคน มีรอยยิ้มให้กับสองอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกของสองในตอนนั้น ดูพี่เขยกับพี่สาวคงมีความสุขมาก ในการใช้ชีวิตแบบนี้ หาเช้ากินค่ำ พี่สาวกับพี่เขยคงชินไปแล้ว การดำรงชีวิตในกรุงเทพไม่เหมือนอยู่ที่บ้านนอก ตามที่สองเคยได้สัมผัสมา สองเพิ่งจะมาถึงกรุงเทพเป็นวันแรก สอง มาเหนื่อยๆ เอากระเป๋าเข้าไปเก็บแล้วไปพักในห้องพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่เลิกงานกลับมา เดี๋ยว ค่อยว่ากัน นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะแปดโมงแล้ว พี่ก็จะรีบเข้างานน่ะ จ้ะพี่ พักผ่อนตามสบายเถอะนะสอง อยากกินอะไร กับข้าวก็อยู่ในครัวนู่นแหละ จ้ะพี่ เสียงพี่สาวบอกกับสอง ไว้ก่อนจะไปทำงาน ส่วนพี่เขย ก็ทำท่าเหมือนจะเขินอายสอง เพราะ สองกับพี่เขยไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่ คงเป็นเพราะว่าความเป็นอยู่ของพวกเรา มันห่างกันมากเกินไป สองก็เพิ่งจะได้มา เลยทำให้พี่เขย ไม่ค่อยจะสะดวกในการวางตัวสักเท่าไหร่ พี่ไปก่อนนะสอง จ้ะพี่ เสียงพี่เขย บอกกับสองก่อนจะไปทำงาน จากนั้นสองก็ยิ้มให้ แล้วก็เดินเอาข้าวของไปเก็บในห้องของพี่สาว จากนั้นพี่สาวกับพี่เขยก็ได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายไปทำงานด้วยกัน สองคน ทั้งสองคนดูท่าจะเอาการเอางานมากๆ มีความกระตือรือร้น รีบร้อน ในการทำงาน สองเมื่อเห็นพี่สาว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี และมีงานทำที่มั่นคง สองก็รู้สึกดีใจแทนพ่อกับแม่ ที่รอฟังข่าวอยู่บ้าน เมื่อสองแน่ใจว่าพี่สาว มีงานทำที่มั่นคง สองก็คิดถึงพ่อกับแม่ทันที สองได้หยิบโทรศัพท์ในกระเป๋าตัวเองที่พกมาด้วย ฮัลโหล แม่จ๊ะ เออ ว่าไงล่ะลูกถึงกรุงเทพแล้วเหรอ ถึงแล้วจ้ะแม่ สองมาถึงพี่สาวแล้วจ้ะ เออ ดีแล้วล่ะลูก เมื่อคืนนี้แม่นอนไม่หลับทั้งคืนเลย คิดเป็นห่วง สองน่ะ กลัวว่าจะเป็นอันตรายในระหว่างเดินทาง โถแม่ เป็นคนคิดมากอีกแล้วนะจ๊ะ สองมาถึงห้องถึงพี่สาวเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปลอดภัยดีจ้ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงสองหรอกนะ สองมาถึงพี่สาวแล้วจ้ะแม่ ทั้งพี่สาวแล้วก็พี่เขย สบายดีจ้ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เออ แม่รู้อย่างนี้แล้วแม่ก็สบายใจ แล้วพี่สาวไปทำงานหรือยังล่ะ ไปเมื่อตะกี้นี่เองจ้ะแม่ สองมาทันพี่สาวกับพี่เขย ก่อนเข้างานพอดีนะจ๊ะ เออ ดีแล้วละ แล้วพี่สาวว่ายังไงล่ะ พี่สาวบอกให้สอง นอนพักอยู่ที่ห้องรอ พี่สาวกลับมาตอนเย็นนะจ๊ะแม่ พี่สองเขาไม่ค่อยมีเวลาหรอกจ้ะ ตอนกลางวันพี่สาวก็ไปทำงานกับพี่เขย นู่นแหละตอนเย็นๆถึงจะกลับมาห้องอีกทีนึงนะจ๊ะแม่ เออเฮอทำงานในกรุงเทพก็อย่างนี้แหละลูก หาเช้ากินค่ำ อดทนเอาหน่อยนะลูกนะ จ้ะแม่ แล้วสองจะไปสมัครงานกับพี่สาวเมื่อไหร่ล่ะ คงเป็นพรุ่งนี้นะจ๊ะแม่ วันนี้สองคงต้องพักผ่อนก่อน เออ ตามสบายเลยลูก จ้ะแม่ ถ้างั้นก็แค่นี้แหละนะ สองจะพักผ่อนแล้ว ฝากบอกพ่อด้วยนะจ๊ะแม่ ว่าสองกับพี่สาวสบายดี จ้ะลูก โชคดีนะลูกนะ แม่ขอให้ได้งานทำเร็วๆนะลูก จ้ะแม่ หลังจากที่สองวางโทรศัพท์จากแม่แล้ว สองก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาทันที จากนั้นสองก็ได้เดินเข้าไปในห้องน้ำของพี่สาว เพื่อชำระร่างกายที่นั่งรถมาตลอดทาง เหนียวเหนอะหนะ จากการที่ได้ตากแอร์ตลอดทั้งคืน ทำให้เนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะ สองได้ชำระร่างกายอยู่ในห้องน้ำประมาณ สามสิบ นาทีได้ สองเห็นข้าวของในห้องของพี่สาว จัดวางระเบียบอย่างไม่ลงตัว สอง มาในห้องพี่สาวในวันแรก สองก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหว ที่จะต้องจัดระเบียบห้องของพี่สาวใหม่ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย พี่สาวทำงานจนไม่มีเวลาจัดระเบียบห้องของตัวเอง โธ่พี่สาว สองพูดอยู่คนเดียวภายในห้องของพี่สาว พร้อมทั้งมือทั้งสองข้างของเธอ ได้หยิบจับข้าวของของพี่สาว ขึ้นมาวางไว้ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เปลี่ยนจัดตกแต่ง วางสิ่งของใหม่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สองได้ทำความสะอาดให้กับพี่สาวด้วยความเต็มใจ สมใจตัวเองที่อยากจะมาอยู่ด้วยกับพี่สาว เมื่อสองได้ทำความสะอาดห้องให้กับพี่สาวอยู่พักใหญ่ๆ หลังจากที่ตัวเองได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองก็ไปเห็นเสื้อผ้าของพี่เขย ที่วางอยู่ในตะกร้ายังไม่ได้ซัก และเสื้อผ้าของพี่สาวเหมือนกัน ทีแรกๆ สองก็ไม่กล้าที่จะหยิบจับเสื้อผ้าของพี่สาวแล้วก็พี่เขยของตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะกลัวว่าพี่สาวจะกลับมาต่อว่าเธอ ว่าละลาบละล้วงเสื้อผ้าของพี่สาวกับพี่เขยเกินไป แต่เมื่อสองเห็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้วยังไม่ได้ซัก เต็มตะกร้าจนล้นออกมา สอง ด้วยความหวังดีอยากจะทำเพื่อพี่สาวกับพี่เขย เลยนำเสื้อผ้าพวกนี้ไปซัก ในระหว่างซักเสื้อผ้านั้น สองก็เห็นกางเกงตัวเล็กๆของพี่เขย หกเจ็ดชิ้นได้ สองหยิบจับมันขึ้นมา แล้วทำความสะอาด สองชอบซักผ้าด้วยมือ เพราะสองคิดว่า การซักมือมันสะอาดกว่าใช้เครื่องซักผ้าอีก และสอง ก็ชอบขยี้ผ้าชิ้นเล็กๆ เพราะรู้สึกว่าขยี้ผ้าชิ้นเล็กๆ ทีไร สองก็รู้สึกว่ามันจะพอดีมือสอง อยู่ทุกครั้งไป มันรู้สึกมันๆมืออย่างบอกไม่ถูก สองชอบในการซักผ้า เมื่อเห็นเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆของพี่เขย และเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆของพี่สาว สองก็ไม่เคยรังเกียจเลยค่ะ สองตั้งใจซักผ้า ด้วยมือทั้งสองข้างของเธอช่วยกันขยี้ผ้า จนผ้าในตะกร้า ซักเสร็จหมดทุกชิ้น สองภูมิใจมากที่ได้ทำเพื่อพี่สาวกับพี่เขย นานๆครั้ง กว่าจะได้มาทำเพื่อพี่สาว ก็รอเป็นปีๆ เมื่อถึงโอกาสได้มาถึงห้องพี่สาวกับพี่เขย สองก็ไม่เคยคิดจะรังเกียจ วันนี้สองมีโอกาสทั้งวัน ที่จะทำเพื่อพี่สาว สองได้ช่วยพี่สาวเบามือไปเยอะมาก ทั้งทำความสะอาดห้อง ทั้งได้ซักผ้าให้พี่เขยแล้วก็พี่สาวของตัวเอง ซึ่ง สองคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่สองไม่นอนอยู่ห้องพี่สาว อยู่โดยแบบเปล่าประโยชน์ สองยังรักพี่สาวของตัวเองอยู่เหมือนเดิม และรู้สึกดีกับพี่เขย ที่พี่เขยดีกับพี่สาวของตัวเองมาโดยตลอด ไม่แค่ดีแต่กับพี่สาว ดีกับครอบครัวของสองด้วย เพราะพี่เขยนั้นหาอยู่หากิน คอยส่งเงินให้ครอบครัวของสองอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยภาระหนี้สินที่พี่เขยกับพี่สาวได้ก่อสร้างมาด้วยกัน เลยทำให้การส่งเสียเลี้ยงดูทางบ้านขาดช่วงไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร สองก็เข้าใจดี เพราะทุกคนต่างมีภาระ สองเองในฐานะที่ยังไม่มีสามี สองยังรับผิดชอบพ่อกับแม่ได้อยู่ ตราบใดที่สองได้ทำงานแล้ว เมื่อสองทำงานบ้านรอพี่สาวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว สองก็ได้นั่งพักผ่อนดูหนังดูทีวีไปเรื่อยๆ ในมือของเธอก็ยังถือโทรศัพท์อยู่ สองติดนิสัย เคยชินมาจากบ้าน เคยดูโทรศัพท์ไปพร้อมกับดูทีวี สองนอนดูทีวีกับโทรศัพท์ของเธออย่างมีความสุข ด้วยความที่สบายใจที่ได้มาอยู่ห้องกับพี่สาวแล้ว ต่อจากนี้สองก็วางแผนในการทำงานของตัวเอง กะว่าพรุ่งนี้จะไปหาสมัครงาน หรือไม่ก็จะไปทำงานกับพี่สาว หวังว่าจะได้เข้างานง่ายขึ้น เมื่อสองคิดได้อย่างนั้นก็รู้สึกดีและสบายใจ จนกระทั่งมาถึงตอนเย็น พี่สาวเลิกมาจากการทำงาน พร้อมกับพี่เขย สอง อยู่ห้องพี่เป็นยังไงบ้าง พักผ่อนสบายดีไหม สบายดีจ้ะพี่ อืม ห้องดูสะอาดขึ้นนี่ สองทำเหรอ จ้ะพี่ สองไม่มีอะไรทำ สองเลยทำความสะอาดให้กับพี่นะจ๊ะ อ้าว แล้วเสื้อผ้าพี่ในตะกร้านี่ล่ะ สองเก็บไปซักหมดแล้วจ้ะพี่ แหมสอง ไม่ต้องลำบากกับพี่หรอกนะ พี่ซักเองได้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่สาว สองเต็มใจทำให้กับพี่นะจ๊ะ เสื้อผ้าของพี่เขยสองก็ซักหมดแล้ว จริงเหรอจ๊ะสอง แม้สอง มันมีกางเกงตัวเล็กๆของพี่เขยของเธอด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ สองซักหมดแล้ว เมื่อสองตอบไปแบบนั้น พี่เขยของเธอก็ได้ยินพอดี ทำให้พี่เขย รู้สึกเขินอายไปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรู้อยู่แก่ใจตัวเองว่า สองคงรู้ไซส์ของพี่เขยแล้ว ว่าพี่เขยใส่ไซส์อะไร พี่เขยมองหน้าสอง แล้วทำท่าจะยิ้มตอบให้กับสองเบาๆ สองมองหน้าพี่เขยแล้วก็ยิ้ม ส่วนพี่สาวก็หันไปมองพี่เขย ในระหว่างที่พี่เขยกำลังยิ้มให้กับสอง พี่สาวคงเป็นห่วงความรู้สึกของพี่เขยมากๆในตอนนั้น ที่ ที่รู้อยู่แก่ใจตัวเองว่า สอง ได้เห็นไซส์กางเกงตัวเล็กๆของพี่เขยแล้ว พี่ เป็นอะไรน่ะ ดูหน้าตาทำเข้าสิ เปล่าหรอกสาว พี่แค่ รู้สึก เอ่ม ดีใจน่ะ อย่างนั้นเหรอจ๊ะ ใช่สิ พี่ดีใจมากนะ ที่เห็นสองมาอยู่ด้วยกันกับเราน่ะ ต่อไปนี้ มีอะไรก็ จะได้ช่วยช่วยกันยังไงล่ะ จริงไหม ก็ใช่สินะ เออเป็นว่าพรุ่งนี้สองไปสมัครงานกับพี่ก็แล้วกันนะ พี่ได้คุยกับหัวหน้าของพี่ไว้แล้วนะ จ้ะพี่ เมื่อพี่สาวบอกกับสองมาอย่างนั้น ก็ทำให้สองรู้สึกดีใจมากในที่สุด สองจะได้งานทำแล้วค่ะ เป็นข่าวดีมากที่สุดเลย สอง รู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก และตอนนั้นก็คิดถึงพ่อกับแม่มาก อยากโทรศัพท์ไปหาพ่อกับแม่อีกครั้ง เพื่อบอกข่าวดี ว่าสองจะได้งานทำแล้ว เมื่อถึงพรุ่งนี้เช้า สองก็ไปสมัครงาน กับพี่สาวกับพี่เขย สอง ยังอาศัยพี่สาวอยู่ ด้วยความที่สองยังไม่มีอะไรขึ้นมา สองขอติดรถกับพี่สาวไปด้วย โดยมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเป็นพาหนะนำเราทั้งสามคน ไปที่ทำงานของพี่สาว พวกเราอัดสามไปค่ะ ด้วยการขี่รถ มันต้องนั่งชิดติดกันอยู่แล้ว สอง ได้นั่งตรงท้าย ให้เกียรติพี่สาวนั่งตรงกลาง ติดชิดกันกับพี่เขย พี่เขยเป็นคนขับ สองนั่งท้าย มันเป็นเรื่องของความจำเป็นอยู่แล้วที่สองต้องได้ไปเกาะเอวพี่เขย ในระหว่างที่พี่เขยกำลังขับรถอยู่ เพราะสองมีความรู้สึกว่ากลัวตัวเองจะตกรถมอเตอร์ไซค์ในระหว่างทาง ช่วงในเวลาเร่งด่วนที่พี่เขยกำลังขับรถ พาพวกเราไปทำงาน สองมีเป้าหมายของตัวเอง ในวันนี้สองต้องไปสมัครงานให้ได้ ตามที่สองได้บอกพ่อกับแม่ไว้ ความหวังของสองต่อไปนี้ อยากจะทำงานที่นี่ค่ะ จากนั้นสองก็ได้เข้าไปสมัครงาน และก็ได้ยินข่าวดีว่าสองได้งานทำจากฝ่ายบุคคลเป็นคนบอกสองมานั่นเอง สองรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ในที่สุดความหวังของสองก็เป็นจริง สองได้โทรศัพท์ไปบอกแม่ให้แน่ใจ ฮัลโหล แม่จ๊ะ สองได้งานทำแล้วนะจ๊ะแม่ อ้าว จริงเหรอลูก แม่ดีใจด้วยนะ ที่ได้งานทำน่ะ ตั้งใจทำงานนะลูกนะ จ้ะแม่ ต่อไปนี้สองจะมีเงินส่งบ้านให้พ่อกับแม่แล้วนะจ๊ะ จ้ะจ้ะลูก คุณพระคุ้มครองนะลูก ทำงานก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะลูก แม่เป็นห่วง จ้ะแม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะแม่ สองจะเข้าไปทำงานแล้วจ้ะ และหลังจากนั้นสองก็ได้วางสายจากแม่ของตัวเองไป สอง ก็ได้เดินเข้าไปทำงานที่ในโรงงานเดียวกันกับพี่สาวของเธอ บวกทั้งมีพี่เขยคอยทำงานอยู่ที่นั่น ด้วยทั้งสามคนทำงานอยู่ที่เดียวกันหมด จึงเป็นข่าวดีสำหรับสอง ที่สะดวกในการเดินทางทั้งไปและกลับ สองมีความตั้งใจมาเต็มร้อย ตั้งใจจะมีงานทำ และหวังจะเก็บเงินเพื่อตอบแทนให้กับพี่สาว ที่ให้ที่อยู่พักพิงอาศัยให้กับตัวเอง แถมยังให้งานทำอีกด้วย สองจะไม่ลืมพระคุณของพี่สาวเลย ที่ให้ที่พักพิง ได้ให้สองอยู่ด้วย ในระหว่างที่สองยังตั้งตัวยังไม่ได้ ส่วนพี่เขยนั้นก็ใจดีกับสองเสียเหลือเกินค่ะ แถมยังได้พี่เขยที่ใจดีอีกซะด้วย